ตอนนี้ครับผมอยู่ที่บูธ Thermaltake ที่ประเทศไต้หวันในงาน Computex 2024 นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบๆบูธทั้งหมดเลย บอกได้เลยว่าสินค้าใหม่น่าสนใจมีเยอะมากๆ และจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ แน่นอนครับ ครบรอบ 25 ปี Thermaltake ได้เปิดตัวที่ไทยไปแล้ว และด้านหลังของผมคือสีครบรอบ 25 ปีของ Thermaltake ก็คือสี Hydrangea Blue นั่นเองทั้งหมดเนี่ยจะออกสีโทนฟ้าแบบนี้นะฮะ เรามาดูครับว่ามีอะไรบ้างแน่นอนครับ มีทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเคสนะครับ เรื่องของชุดน้ำปิด เรื่องของ power supply นะครับ อย่างอันนี้น่าจะเป็นตัว Ceres 330 นะครับ Hydrangea Blue นะครับ พร้อมกับชุดน้ำปิดที่เป็น Hydrangea Blue เช่นเดียวกัน มาที่ The Tower 300 ครับ ชุดน้ำปิดก็จะมีทั้ง 3 ตอน 2 ตอนเลยนะ นี่เราให้ดูชุดน้ำปิดตรงนี้ นี่ฮะ สี Hydrangea Blue ครับ และ Power Supply ครับนี่ อันนี้คือ 1,050 วัตต์ GFA 3 นะครับ เป็นซีรีส์ พัดลมครับ ก็เป็นสี Hydrangea Blue และตัวนี้เป็นเคสตัวใหญ่ครับ E 600นะครับ เป็นซีรีส์ของ CTE นั่นเองนะครับ ใช้ Hydrangea Blue หมดเลยเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพัดลมชุดน้ำปิด รวมไปถึงเคสและ Power Supply ด้วยนะครับ เคส The Tower 300 ทั้งหมดที่เราเห็นนะ 1 2 3 4 5 6 7 เครื่องนะครับ ก็จะเป็น The Tower 300 ทั้งหมด เรามาดูตัวนี้ก่อนเลยครับ นี่คือคอนเซปต์ Bumble Bee นะฮะ นี่เขาก็จะมีชื่อของนัก mod อยู่นะฮะ อันนี้ประเทศฟิลิปปินส์นะ เราให้ดูใกล้ๆครับ อันนี้คือเดินท่อตรงนะ ด้านบนก็จะเป็นแท้งออกมาแบบนี้ เป็นคอนเซปต์เขาครับ ขยับมาอีกอันนึงฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นนัก mod จากประเทศฟิลิปปินส์เหมือนกันฮะ เป็นโทนสีขาวนะครับ อันนี้ดูเวอร์วังหน่อยฮะ จะต่อชุดน้ำที่เป็นหม้อน้ำออกมาที่ด้านนอก เป็นหม้อน้ำแบบโอ้โห 4 ตอน ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งเคสจาก USA ขยับมาเป็นสีแดงแบบนี้ GTR อย่างนี้ครับ แน่นอนครับ คอนเซปต์รถ GTR นั่นเองนะ เป็นโทนแดงดำเลยฮะ Bumblebee อีกหนึ่งตัวครับ จะลักษณะดีไซน์โทนสีเนี่ยจะใกล้เคียงกับตัวแรกนะ ขยับมาอีกนิดครับ อันนี้ครับไฮไลท์เด็ด เพราะว่าตัวนี้ครับเป็น CaseMod จากคนไทย พี่เชานั่นเองนะฮะ ถ้าดูน่าจะทายกันออกเลยครับ ตัวนี้คือ Buzz Lightyear นะ และสุดท้ายครับ จากออสเตรเลียครับ นี่ทำมาเป็นลักษณะเหมือนเป็นลายทหารนะ ผมคิดว่าน่าจะอ้างอิงจากเขาเรียกว่าออกแนวเกมหน่อยนะครับ เหมือนมีคีย์บอร์ดมีจออย่างนี้เลย เรามาดูด้านหลังนิดนึงที่ Buzz Lightyear ของพี่เชาเขาจะทำต่อเป็นเหมือนเป็นไอพ่นนะ ที่ด้านหลังนะ ตามสไตล์พี่เชาแหละแกก็จะดึงเอกลักษณ์ของตัวการ์ตูนหรือว่าคอนเซปต์ต่างๆ ที่อยากจะโชว์ออกมาเนี่ย เอามาใส่ในเคสนะฮะ ตรงนี้เขาจะมีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะของคนอื่นนะ นี่ อีกอันหนึงที่อยากให้ดูครับที่เขาจะมีลูกเล่น เขาใส่จอไว้ที่ด้านหลังครับ อันนี้นะ และตรงนี้ก็จะโชว์ตรงนี้ก็สวยนะ โชว์เป็นเขาเรียกว่า แท้งน้ำนะครับที่ด้านหลัง มาถึงโซนนี้ครับเป็นเรื่องของการทำสีนะครับ ตัวนี้สีที่เห็นนะครับเป็นสีเดียวกับจักรยาน หมายถึงเรื่องของคุณภาพสีนะครับ และทีมงานที่ทำสีครับ อันดับหนึ่งของโลก และใช้สีอันดับหนึ่งของโลก เคสตัวนี้เป็น The Tower 300 ครับทำสีพิเศษอย่างที่บอกไปนะครับสำหรับทีมงานทำสีจักรยานนั่นเอง โดยส่งเคสไปทำที่อิตาลีเลยนะครับ เป็นสีเฉพาะเท่านั้นนะฮะ โดยตัวนี้เราสอบถามมาแล้วครับ ว่าจะมีจำหน่ายไหม ก็ต้องรอดูในอนาคตนะครับว่าเขาจะมีสีพิเศษแบบนี้มาจำหน่ายหรือเปล่านะฮะ The Tower 250 ครับ เป็นรุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นที่เอามาเปิดตัวในงานนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ใครรู้สึกว่า The Tower 100 เนี่ย เล็กเกินไปครับ มาดูตัวนี้เลย The Tower 250 ครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆแล้วกัน มันรองรับอุปกรณ์ไซส์ใหญ่ได้โดยเฉพาะชุดน้ำปิด 360มิลลิเมตรได้นะครับ ใครที่แบบว่า เอ้ย แหมชอบดีไซน์ The Tower 100 แต่มันเล็กไปหน่อยครับ ตัวนี้ฮะ เคสรุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นที่เป็นไซส์กระทัดรัดลงมาหน่อยนะครับ กับ Ceres 350 MX ปกติก่อนหน้านี้จะเป็น Ceres 300 นะ อันนี้คือเป็น 350 ซึ่งก็จะเป็นเคสสำหรับการใช้เมนบอร์ดรุ่นซ่อนสายหรือว่าการ์ดจอซ่อนสายไปด้านหลังนั่นเองที่สำคัญครับ ด้านหน้าก็จะเปลี่ยนด้วยนะ จะเป็น temper แบบนี้เอ้ยอันนี้สวยเลยนะ และในส่วนของหน้าจอครับที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็นจอแบบกลมด้วยนะ อันนี้ซื้อแยกนะครับ ก็จะมีแบบตรงรุ่นด้วยนะครับในการใช้จอแบบนี้ ซึ่งถ้าใครเป็นแฟนๆของ Thermaltake นะก็จะรู้อยู่แล้วว่าไอ้หน้าจอเนี่ยจะไปอยู่ที่บล็อกชุดน้ำปิดนั่นเองนะครับ สีก็จะมีให้เลือกมากมายเลย สีดำสีขาว Matcha Green แล้วก็ Hydrangea Blue ซึ่งเป็นสีครบรอบ 25 ปีอย่างที่ได้เห็นกันไปแล้วนะในตอนต้นนะครับ ตัวนี้ 350 MX เราไปดูครับมันมีสีอื่นอีก ตัวนี้จะเป็นสี Racing Green นะครับ ขยับมาเป็นสี Bubble Bee นะครับ และสุดท้ายครับเป็นสีชมพูเขาใช้ชื่อว่า Bubble Pink นะฮะ อันนี้ไม่ใช่ทำสีนะครับ ไม่ใช่ไป mod ไปทำสีใหม่นะครับ เป็นสีที่มีวางจำหน่ายเลยนะฮะสำหรับ Ceres 350 MX อีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดนะครับสำหรับคนที่ชอบเคสขนาดเล็กๆ แบบพกพานะฮะและมันพกพาได้จริงๆครับ เพราะว่าเขามาพร้อมกระเป๋าเดินทางแบบนี้และด้านในครับ เป็นการตัดช่องเพื่อสำหรับการใส่เคสได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับ แบ่งช่องสำหรับการใส่คีย์บอร์ดด้วย และเมาส์ด้วย จอด้วย ทั้งหมดคุณสามารถใส่เข้าไปที่กระเป๋าตัวนี้ได้เลยครับ เป็นกระเป๋าเดินทางนะครับ และในส่วนของเคสครับเขามีชื่อรุ่นนะ TR 100 นะครับ คือเคสของ Thermaltake ตัวนี้ครับ เป็นเคสเล็กๆ ใช้กับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เล็กๆ เรามาดูสเปคเขาก่อนครับ รองรับชุดน้ำปิด 280 นะฮะ และการ์ดจอรองรับได้ถึง 360มิลลิเมตรโอ้โห เคสเล็กแต่รองรับอุปกรณ์ไซส์ใหญ่ได้นะครับ และในเรื่องของการวางจำหน่ายต่างๆ ตอนนี้ที่เราทราบข้อมูลมาคือเขาขายเป็นเซตนะครับ กับกระเป๋าที่เราให้ดูเมื่อสักครู่และเคส ไม่รวมฮาร์ดแวร์ภายในนะครับ ทั้งหมดนี้เขาจะขายแยกหรือเปล่า หรือจะขายแต่เคสหรือเปล่ายังไม่ทราบ และจะเข้าไทยเมื่อไหร่ ก็ยังไม่ทราบรอติดตามชมกันนะครับ อันนี้คือไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์ที่Thermaltake ครับ นี่คือเคสชุดน้ำของจริงจาก Thermaltake ครับ อันนี้เขามีจำหน่ายจริง ๆ ด้วยนะครับ เขาจะเป็นเคสสำหรับการใส่น้ำแบบนี้เลยนะฮะ อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ทุกอย่างจมอยู่ในน้ำใช้งานได้จริงนะฮะ มาถึงยุคของ AI ครับ Thermaltake ก็ทำเคสสำหรับการใช้งานร่วมกับเขาเรียกว่าเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเครื่องที่ประมวลผลทางด้าน AI ครับ เรามาดูกันครับ ตัวนี้จะเป็น AX Series ทั้งหมดเลยนะครับ มี 3 ไซส์ที่เขาเอามาโชว์ครับ ตัวนี้ตัวเล็กสุดคือ AX 300 นะครับ จะสังเกตว่าดีไซน์ของการใช้งานเครื่องเซิร์ฟเวอร์แบบนี้ หรือว่าเครื่องการประมวลผล AI แบบนี้นะฮะ ก็จะเรียบๆนะครับ เน้นในเรื่องประสิทธิภาพการระบายความร้อนนะครับ ขยับมาตัวนี้นะครับ จะเป็น AX 500 นะครับ สีขาวแบบนี้ฮะ จะสังเกตว่าสามารถติดตั้งการ์ดจอไซส์ใหญ่ได้ อย่างตัวนี้ติดตั้งถึง 2 ตัวด้วยกัน และฮาร์ดดิสก์สามารถติดตั้งได้เยอะมากๆเลยนะครับ ขยับมาตัวสุดท้ายครับ AX 700 ครับ นี่คือ AX 700 ใหญ่มากนะครับ และฮาร์ดดิสก์โอ้โห 10 มีเป็น 10 นะครับ การ์ดจอไซส์ใหญ่ครับ ก็นี่เลยครับในส่วนของเขาเรียกว่าเคสที่รองรับสำหรับเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเครื่องในการประมวลผล AI นั่นเองครับ เรื่องของพัดลมกันบ้างครับ แน่นอนครับ ปัจจุบันพัดลมก็จะเป็นแบบแม่เหล็กแล้วนะ หลาย ๆ รุ่นของ Thermaltake ก็เริ่มออกมาให้เห็นแล้วที่สำคัญครับ ก็จะเอาไปใช้กับพวกชุดน้ำปิดมากขึ้น แล้วก็จะมีรุ่นที่ใช้เป็นแม่เหล็กแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น CT 120 และ 140 นะครับ EXA RGB รวมไปถึงตรงนี้ครับ เป็น Swap Fan EX เราก็ได้เห็นกันไปแล้วครับ ในการใช้แม่เหล็กในการจ่ายไฟ แล้วก็สามารถปรับ control ไฟต่างๆ ผ่านซอฟต์แวร์ได้นะครับ เรามาดูที่ชุดระบายความร้อนครับ ตัวนี้ชุดน้ำปิด 3 ตอนรุ่นใหม่เลยครับ MaxFlow 360 Ultra ครับ อะไรเด่นสุดหน้าจอครับ และนอกจากว่าจอแล้วเนี่ย จริง ๆ แล้วหลายคนอาจจะเห็นแล้วเฮ้ยจอทั้งกลมทั้งเหลี่ยม แต่อันนี้เป็นจอไร้ขอบเห็นปะมันดูแบบใหญ่ขึ้นนะครับ ดูเต็มตามากขึ้นนะฮะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนั่นเองนะฮะที่Thermaltake เอามาเปิดตัวในงานนี้ แล้วก็พัดลมนะครับ จะเป็นไฟ RGB นะฮะ และแน่นอนครับเป็นแบบแม่เหล็กปั๊บ และด้านข้างครับ ขยับมาก็จะเป็นชุดน้ำปิด TH Series นะครับ เป็น 240 360 V2 Ultra EX ลงท้ายด้วย EX นะครับ มันก็จะเป็นแม่เหล็กแบบนี้ฮะ snap ลงไปครับ แค่นี้เองครับ ลดการใช้สายไฟนะครับ และนี่ก็จะเป็นไซส์ที่เป็นใหญ่ขึ้นมาหน่อย 280 และ 420 นั่นเองครับ ขยับมาดูที่ชุดลมที่เป็นไฮไลท์เด็ดอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับ มันดูเหมือนชุดลมธรรมดานะ Project Trinity แต่ความพิเศษของมันครับ จะมี heat pipe 2เส้นนะครับ คู่นี้ มีน้ำอยู่ข้างในครับ เป็นน้ำอยู่ข้างในครับ เป็นระบบปิดนะ ไม่ใช่ว่าโอ้ไหลเวียนอะไรแบบนั้นนะฮะ แต่ว่าเขามีน้ำช่วยในการระบายความร้อนนะครับ โดย ตัว heat pipe ก็จะไปสัมผัสกับหน้ากระดอง CPU ด้านล่างนะครับและพัดลมนะครับก็จะเป็น 12 เซนนะตัวนี้ชื่อรุ่นเขาคือ Project Trinity นั่นเองนะฮะก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจนะ ขยับมาตัวนี้เปิดตัวไปแล้วปีที่แล้วแต่ยังไม่มีเข้าไทยนะ Astria 600 400 และ 200 ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสีขาว เหมือนกันนะครับ เป็นสีขาว นี่ตัวใหม่อีกหนึ่งตัวครับ เป็น AMP Air Amp Air 600 เป็น Duo Tower นะ และ มี ชุดระบายความร้อนของโน้ตบุ๊กเรายกให้ดูครับ นี่โอ้ยลมมันเย็นมากครับ ลมมันจะกระจายอยู่ข้างในนะ พอเรายกออกมาเนี่ย รู้สึกได้ นี่พัดลมจะอยู่ข้างในนะ และสามารถปรับรอบได้ตรงนี้ฮะ ดูครับ นี่ ปรับรอบได้ที่ตรงนี้เลย แล้วก็มีบอกอุณหภูมิด้วย เปลี่ยนโหมดไฟต่างๆได้ด้วย ชื่อรุ่น Massive Extreme นะ โอเค อันนี้เป็นเรื่องของชุดระบายความร้อน ยังมีอีก ขยับมา อีกหนึ่งไฮไลท์นะฮะ นอกจากไอตัวชุดลมที่มีน้ำ อันนี้ชุดลมที่มีจอ แล้วจอของเขาครับ ให้ดู ใหญ่มาก มันก็เป็นจอเดียวกับชุดน้ำปิดเลย เป็นจอกลมๆแบบนี้ครับ แต่ว่ามา snap ติดที่บน ชุดลม Heat Sink นั่นเองนะฮะ ตัวนี้เป็น Max Air 600 Ultra นะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นจะมี 2 สีขาวและดำนะ ไม่รู้จะมีสีอื่นมาด้วยหรือเปล่านะครับ ลักษณะนะครับก็จะเป็นการ snap ติดแบบนี้ครับแม่เหล็ก แต่ว่าตัวจอเนี่ยมันแยกออกมาเลยนะ ไม่เกี่ยวกันนะครับ แล้วก็จะมีสายเพื่อเชื่อมต่อเข้ากับเมนบอร์ดนะฮะ ตรงนี้เอาไว้ควบคุมผ่านซอฟต์แวร์นั่นเองนะฮะ heat pipe 1 2 3 4 5 6 7 เส้นนะครับ heat pipe 7 เส้น Duo Tower นะครับ โอเค ก็อันนี้เป็นชุดระบายความร้อนทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพัดลม เรื่องของชุดน้ำปิด หรือว่าจะเป็นชุดลม และชุดระบายความร้อนของโน้ตบุ๊กนะฮะสำหรับแบรนด์ Thermaltake นั่นเองครับ แท้งรุ่นใหม่จาก Thermaltake ครับ DP 120 DDC นะครับ แล้วก็จะมี 140 ด้วย ซึ่งจะแบ่งเป็นแบบกลม แบบแบน และแบบ ทรงกระบอก ข้อดีของเขาคือ ชุดการติดตั้งทั้งหมดจะสามารถครอบลงไปที่บนพัดลมได้เลยนะครับ มันช่วยประหยัดพื้นที่ได้ ซึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูตัวจริงกันครับ เคสใหม่อีกหนึ่งรุ่นครับ CTE 550 TG ครับ จะสังเกตว่าปกติก่อนหน้านี้จะมี CTE 500 TG นะ แต่ความพิเศษอันนี้คือมี temper อีก 2 ฝั่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเคสตู้ปลาเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนี้อย่างที่เราได้เห็นไปแล้วนะ เมื่อสักครู่ที่เราให้ดู แท้งตัวใหม่ของ Thermaltake อยู่ในเครื่องนี้ ที่เราบอกว่ามันสามารถติดตั้งเข้ากับตัวพัดลมได้เห็นไหมมันครอบลงไปที่พัดลมเลยนะครับ ดูตัวยึดน็อตครับ ยึดไปที่ชุดพัดลมเลย เพราะฉะนั้นมันช่วยให้การติดตั้งง่ายขึ้น แล้วก็ประหยัดพื้นที่มากขึ้นนะฮะ ก็จะมีทั้งทรงกลมทรงเหลี่ยม ทรงกระบอกที่ได้เห็นไปนะครับ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งสีนะฮะ นี่เฮ้ย เป็นสีใหม่นะ The Tower 600 เคสใหม่อีกหนึ่งรุ่นที่เปิดตัวในงาน Computex จากแบรนด์ Thermaltake นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับสี Hydrangea Blue ด้วยนะครับ แน่นอนครับว่าเราเคยเห็นแล้ว The Tower 100 200 300 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น The Tower 600 ใครต้องการทรงเคสที่ตั้งได้นอนได้แต่ว่าไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ เราขยับมาดูครับ อันนี้เขาตั้งแบบแนวนอนให้ดู อันนี้แบบแนวตั้งครับ เป็นสี Matcha Green และนี่เป็นสีขาวนะครับ ติดตั้งแบบแนวนอนเนาะ การ์ดจอไซส์ใหญ่ติดตั้งได้นะครับ และตรงนู้นเป็นสีดำครับ ติดตั้งชุดน้ำระบบเปิดแบบเต็มระบบเลยนะฮะสำหรับใครที่ต้องการเคสไซส์ใหญ่ ๆ ในซีรีส์ The Tower ตั้งได้นอนได้แบบนี้ฮะ รอติดตามครับว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ Memory จากทาง Thermaltake นะฮะ ซึ่งก็จะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายสี หลากหลาย bus speed สูงสุดที่ผมเห็นนะครับ bus 8,000 ตัวนี้เป็น XG RGB D5 นะครับ และตัวนี้เป็น TUF RAM RGB ซึ่งทั้งหมดนี้เป็น DDR5 ทั้งหมดแล้วนะครับ แน่นอนครับว่ามีหลากหลายสีให้เลือกใช้งานได้เลยนะครับ เรามาดูที่ power supply กันบ้างครับ แน่นอนครับ ตอนนี้เข้าสู่มาตรฐาน ATX 3.1 เรียบร้อยแล้ว และที่เราอยู่ตรงนี้ครับ เป็น power supply ไซส์ใหญ่ 1,650 วัตต์นะครับ เป็นกำลังไฟสูงสุดที่มีนะตอนนี้ที่สำคัญครับ เขาบอกขนาดไว้เรียบร้อยแล้ว 165มิลลิเมตรเท่านั้น บอกได้เลยว่า power supply สมัยใหม่นะ นอกจากจะกำลังไฟสูงแล้ว ขนาดเล็กลงด้วย ปกติแล้วเนี่ย 5,250 วัตต์ ผมบอกได้เลยว่า โอ้โห ใหญ่ออกมาอย่างเงี้ย แต่อันนี้ 165มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ อันนี้ 1,300 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น TF3 Series นะครับ และถ้าเกิดเป็น 1,000 วัตต์ครับ เหลือแค่ 140มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ และตัวเล็กสุดครับ 850 วัตต์นะครับ เราขยับมาอีก 1 ซีรีส์ครับ เป็น PF3 Series มาตรฐาน ATX 3.1 เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นไซส์ขนาดเนี่ยน่าจะเท่ากันหมดเลย แม้แต่ขนาด 1,200 วัตต์เห็นไหมครับ 1,200 วัตต์ ขนาดเท่ากับ 750 วัตต์อ่ะ เรามาดูไฮไลท์เด็ดอีกหนึ่งส่วนครับ Power ขนาด SFX ก็คือสำหรับใครที่ชอบเล่นเคสเล็กๆ Mini ITX ครับ อันนี้เห็นกันแล้วนะ นี่คือขนาด 1,200 วัตต์นะครับ ไซส์ขนาดอยู่ที่ 103.8 มิลลิเมตรเท่านั้น เล็กมากๆ หยิบได้ไหม ได้ด้วยฮะ ดูครับ โอ้โห และแน่นอนครับ เป็นมาตรฐาน ATX 3.1 ทั้งหมดนะที่เราได้เห็นไปเนี่ย เรามาดู 1,000 วัตต์ก็มี 850 วัตต์และ 750 วัตต์ ตัว 1,200 วัตต์เป็นไทเทเนียมด้วยนะครับ ถ้าเกิดลงมาเป็น 1,000 วัตต์เนี่ยก็จะเป็นแพลตินัม ทั้งหมดเลยนะครับ 1,000 วัตต์ 850 วัตต์ และ 750 วัตต์ เป็น SFX Platinum ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็น power supply ครับผม เราแถมให้อีกนิดนึงเกี่ยวกับ power supply ครับ เป็นเครื่องวัด power supply นะครับ ตัวนี้คือ Dr. Power รุ่นที่ 3 แล้วนะครับ ก็เอาไว้วัดกำลังไฟการจ่ายไฟต่างๆนะฮะสำหรับใครที่ต้องการเรียกว่าตรวจสุขภาพของ power supply ตัวเองครับ อุปกรณ์สำหรับจักรยานจะเป็นกระเป๋า ตัวนี้เป็น TT 150 LED นะครับ ซึ่งก็จะเป็นซีรีส์ของเขานะฮะ โดยรุ่นนี้จะมี 2 ไซส์นะ อย่างที่เห็นไปนะครับ ที่สำคัญอย่างที่เห็นไปแล้วนะ จะมีจอ LED ที่ด้านหน้าตรงกระเป๋าด้วยนะฮะ สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้นั่นเองนะครับ ด้านหลังผมครับ เป็นชุดจำลองสำหรับการขับเครื่องบินครับ แน่นอนว่าจริงๆแล้วเนี่ย Thermaltake ก็มีการออกชุดจำลองในส่วนของการขับรถมาด้วย แต่เนี้ยเหนือขึ้นไปกว่านั้นนะฮะ ก็คือสำหรับขับเครื่องบินนะฮะ ก็จะมีอุปกรณ์สำหรับวางคันโยกพวงมาลัยอะไรอย่างนี้สำหรับการบินเลยนะฮะ แต่สำหรับคนที่คิดว่า เอ้ย เราต้องการแบบชุดสำหรับจำลองขับรถ ทางนู้นก็มีเช่นเดียวกัน เดี๋ยวไปดูกันฮะ และนี่ครับเป็นชุดจำลองสำหรับการขับรถนะ ที่ Thermaltake จริงๆ หลายคนก็อาจจะเห็นบ้างแล้วนะ จอต่างๆ เนี่ยก็จะเป็นของ Thermaltake หมดเลยนะฮะ แน่นอนครับว่ามีวางจำหน่ายด้วยใครที่เป็นแฟนๆ ของ Thermaltake ครับ สามารถหาซื้อได้นะสำหรับจอโค้งแบบนี้นะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นเคสของ Thermaltake ด้วยนะนี่ แล้วก็พวกชุด rig ต่างๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกมขับรถนะฮะ ก็ต้องมีติดบ้านไว้บ้างนะฮะ จบไปแล้วกับบูธ Thermaltake ที่งาน Computex 2024 ที่ประเทศไต้หวันนะครับ ก็ต้องบอกว่าสินค้าใหม่ๆ และน่าสนใจเยอะมากๆ และจะมีตัวไหนที่จะเข้ามาวางจำหน่ายในไทยราคาเท่าไหร่ ยังไงก็คอยติดตามชมนะฮะ ที่สำคัญครับ จะมีตัวไหนที่เราจะได้มารีวิวบ้าง คอยติดตามชมที่ CompleteTV นะครับ